สามารถ นำไปใช้ได้เลยนะคะ ฉีดแบบนี้ ก็ทำให้ใบเงางามนะคะ ใบเขียวใบเงางาม สวัสดีค่ะ ก็มาให้ปุ๋ยต้นไม้กันนะคะ วันนี้ก็สิ่งที่มีอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ ก็ตรงนี้เลย อันนี้นะคะ หนึ่งแก้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำ อ่า ในนมสดนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยแคลเซียมและวิตามินเป็นประโยชน์กับต้นพืชนะคะ ใช้ฉีดทางใบและรดราดลงไปที่ต้นได้นะคะ ก็ใส่ตัวนี้ฉีดทางใบนะคะ ฉีดทางใบนะคะ พืชสามารถ นำไปใช้ได้เลยนะคะ ฉีดแบบนี้ ก็ทำให้ใบเงางามนะคะ ใบเขียวใบเงางาม ตัวนี้ก็ ลดลาดลงไปที่ต้นได้นะคะ เป็นการบำรุงต้นพืชได้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ก็ เพื่อนๆมีเวลาก็ทำดูนะคะ เหลือกินเหลือใช้นะคะ จากที่เด็กๆทานไม่หมดก็นำมาใช้ในการบำรุงต้นไม้ของเราได้นะคะ